หินบลัดสโตนหรือที่รู้จักกันในชื่อบลูสโตนเป็นหินประเภทหนึ่งที่มีสีเขียวเข้มสลับกับจุดสีแดงซึ่งเกิดจากธาตุเหล็กออกไซด์ มันเป็นหนึ่งในหินที่ถูกยกย่องในเรื่องความสวยงามและพลังลึกลับมาตั้งแต่ยุคโบราณ คุณสมบัติทางวิทยาศาสตร์จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์บลัดสโตนประกอบด้วยซิลิก้าในรูปของควอตซ์และเหล็กออกไซด์ซึ่งทำให้หินนี้มีความแข็งแรงและทนทานต่อการกัดกร่อน ลายสีแดงที่โดดเด่นนั้นเกิดจากการรวมตัวของธาตุเหล็กในโครงสร้างหิน พลังทางจิตวิญญาณในด้านจิตวิญญาณ หินบลัดสโตนถูกใช้เป็นสัญลักษณ์ของพลังและการปกป้อง เชื่อว่าหินนี้ช่วยเสริมสร้างพลังงานทางบวก ช่วยให้จิตใจสงบและเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตใจ การใช้ในทางสุขภาพและการรักษา นอกจากความงามแล้วหินบลัดสโตนยังถูกใช้ในทางการแพทย์โบราณ เชื่อกันว่ามันสามารถกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด เสริมพลังให้กับร่างกายและช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ การใช้ในเชิงเครื่องประดับด้วยสีที่โดดเด่นและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ หินบลัดสโตนถูกนำมาทำเป็นเครื่องประดับอย่างแพร่หลาย ไม่เพียงแค่เพื่อความสวยงามแต่ยังเป็นเครื่องรางที่เชื่อว่าจะปกป้องผู้สวมใส่จากอันตรายและพลังลบ หินบลัดสโตนในวัฒนธรรมบลัดสโตนมีบทบาทสำคัญในหลายวัฒนธรรมตลอดประวัติศาสตร์ ตั้งแต่การใช้ในพิธีกรรมทางศาสนา จนถึงการสร้างเครื่องรางป้องกัน ในหลายตำนานหินนี้ถูกยกย่องว่าเป็นหินที่มีพลังในการรักษาและป้องกันสิ่งชั่วร้าย พลังแห่งการปกป้องและความกล้าหาญ ในเชิงพลังงานหินบลัดสโตนเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความมั่นคง ผู้ที่พกพาหินนี้เชื่อว่าจะได้รับการปกป้องจากอันตรายและพลังงานที่ไม่ดี หินบลัดสโตนไม่เพียงแต่เป็นหินที่งดงามเท่านั้น แต่ยังมีพลังในด้านการเสริมสร้างสุขภาพ รักษาสมดุลของจิตใจและช่วยปกป้องผู้ครอบครองจากพลังงานลบ เป็นหนึ่งในหินที่มีคุณค่าในหลายด้านของชีวิต